สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ <laughs> มาดื่มกาแฟกับพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะทำกาแฟดื่มนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดี YouTube ด้วยนะคะพลอยนิสา แฟมิลี่ รายงานตัวนะคะ วันนี้พี่พลอยจะทำกาแฟจะดื่มกาแฟตอนเช้านะคะ โอ้มีของเยอะเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เป็นอาหารเช้านะคะของพี่พลอย <laughs> เดี๋ยวดื่มด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ดื่มด้วยกัน อุ้ย ตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไร ตื่นเช้ามาแล้วมันก็เป็นอาหารเช้าเนาะที่เราจะต้องทำจะต้องดื่ม กล้วย <laughs> ก็เอาอันนี้ไปต้มน้ำก่อน ต้มน้ำร้อนก่อน เพื่อนๆตื่นกันหรือยังเอ่ย น่าจะตื่นกันแล้วเนาะพี่พลอยเมื่อคืนพี่พลอยนอน พี่พลอยนอนสี่สี่ทุ่ม เอ้ย ห้าทุ่มห้าทุ่ม ประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนพี่พลอยนอน ประมาณห้าทุ่มอ่ะพี่พลอยนอนเมื่อคืน มาโลน่า พี่พลอยจะทานมะนาววันละลูก พี่พลอยจะทาน พี่พลอยจะดื่มวันละลูกมะนาว เออ เมื่อคืนนอน นอนห้าทุ่มครึ่ง เมื่อคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งพี่พลอยนอน ห้าทุ่มครึ่ง แต่เมื่อคืนนี้ดึก ห้าทุ่มครึ่งนี้ดึก <laughs> ปกติพี่พลอยจะนอนประมาณไม่เกินเนี่ย สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มอะไรเงี้ย แต่ห้าทุ่มครึ่งก็งอมละ <laughs> คุยกับเพื่อน <laughs> คุยกับเพื่อนๆเรื่อง YouTube นี่แหละ โอ้ย วันวันหนึ่งพวกเราไม่ได้คุยอะไรกันหรอกเนาะ วันวันหนึ่ง แบบว่าวันวันหนึ่งพี่พลอยตื่นเช้ามาพี่พลอยก็ตื่นเช้ามาพี่พลอยก็ดื่มกาแฟก่อน ดื่มกาแฟ ดื่มทานอาหารเช้าก่อน พอ พอทำเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บพี่พลอยก็ออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จแล้วพี่พี่พลอยก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆพี่พลอยจะทำอย่างเงี้ยจะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่ว่าเราลงคลิปไปอย่างเงี้ยเราลงคลิปไปเมื่อวานอะไรเงี้ยแล้วพี่พลอยก็จะมาตอบวันนี้เพื่อนๆตอบคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็ไปหาเพื่อนๆบ้างที่ว่าเขาที่เขามาดูคลิปเราเนาะที่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วอะไรประมาณเนี้ย กิจวัตรประจำวันของพี่พลอยก็จะประมาณเนี้ย <laughs> กิจวัตรของพี่พลอยก็ประมาณนี้วันๆนึง แล้วก็ ถ้าวันพระก็ทำความสะอาดหิ้งพระไหว้พระ แล้วก็ ทำความสะอาดห้องอะไรประมาณนี้พี่พลอย ชีวิตประจำวันของพี่พลอยวันๆหนึ่งนะ แล้วก็ทานข้าวทานอะไรแล้วก็ตอนเย็นก็ทานข้าวทานอะไรเงี้ย แล้วก็ เราก็ต้องไปหาเพื่อนเนาะต้องไปหาเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเราที่เราติดตามกันแล้วอะไรประมาณเนี้ยไปไปดูไปดูคลิปให้เขาไปดูโฆษณาให้เขาอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ จะกลับมาดูโฆษณาให้เราดูคลิปให้เราอะไรประมาณเนี้ย ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกดกระดิ่งให้พี่พลอยด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่พลอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะอะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้าเรากดกระดิ่งไว้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเพื่อนเวลาเพื่อนจะลงคลิปอะไรจะทำอะไรเงี้ยกระดิ่งมันก็จะเตือนเราก็จะรู้ว่า เพื่อนมาหาเราอะไรแบบนี้ เราเราเราก็จะรู้ว่าเพื่อนๆอ่ะ อ่า ลงคลิปแล้วพี่บอยพูดพูดพูดผิด <laughs> ลงคลิปแล้ว เพื่อนๆลงคลิปแล้วเลยเนี้ยเดี๋ยวเราก็ไปดูเพื่อนๆอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ค่อยทยอยทยอยไปเนาะเพราะว่าเราก็จะไปดูแบบโอ้ทุกคนไม่ได้หรอกเพราะว่า วันหนึ่งเพื่อนๆเข้ามาหาพี่พลอยก็เยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> และอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องค่อยๆทยอยไปเนาะเราก็จะไปทุกคนไม่ได้ที่วงการ YouTube อ่ะเขาจะรู้กันเนาะว่าเออเราต้องไปหากันยังไงอะไรอะไรประมาณนี้ ค่ะเพื่อนเก่าๆเขาจะรู้นะเพื่อนเก่าๆพี่พลอยอ่ะเขาจะรู้แต่ว่าเพื่อนใหม่ๆโดยมากแบบว่าก็ยังจะไม่ค่อยรู้อะไรเนาะอะไรประมาณนี้เพื่อนใหม่ๆบางทีเขาก็มาเห็น โฆษณาของเราอะไรของเราเนี่ยเขาก็กดข้ามบางทีเขาก็ไม่ดูให้เราเนาะแต่เพื่อนๆพี่พลอยอยากจะให้แบบ อยากจะให้รู้กับอยู่ในวงการ YouTube เราจะรู้เนาะว่าโฆษณาเนี้ยดูแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบไหน ดูเป็นดูไม่เป็นอะไรประมาณนี้ตอนนี้พี่พลอยเริ่มเรียนรู้แล้ว เริ่มเรียนรู้แล้วว่าเออทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี้แรกๆพี่พลอยก็พลาดพลาดหลายครั้งอยู่ พี่พลอยก็พลาดหลายครั้งเพราะว่าพี่พลอยไม่ค่อยเข้าใจเนาะอะไรเงี้ยทำอยู่คนเดียวตรงตรงที่พี่พลอยอยู่เนี่ยไม่มีใครเลยนะมีพี่พลอยมีพี่พลอยทำอยู่คนเดียวทีเนี้ยแถวที่พี่พลอยอยู่เนี่ยไม่มีใครทำ YouTube เลยนะเขาไม่รู้จักกันหรอก แล้วพี่พลอยก็ไม่รู้จักใครด้วยแล้วพี่พลอยก็จะรู้จักจากเพื่อนๆที่ว่าอยู่ในวงการ YouTube กันก็โทรคุยกันบ้างอะไรบ้างเออว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรประมาณนี้ กี่นาทีแล้วเอ่ยที่แบบอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรประมาณนี้แบบว่าเขาก็จะบอกว่าเออพี่พลอยทำอย่างงู้นนะทำอย่างนี้นะเออเพื่อนๆเขาก็บอกดีเนาะบางทีเราไม่รู้อะไร พี่พลอยก็พลาดมาหลายครั้งแล้วพลาดมาแบบว่าทำไม่เป็นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอยก็พลาดเนาะลองผิดลองถูกเนาะถ้ายังไงก็พี่พลอยก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะบางครั้งก็พี่พลอยก็ทำไม่ค่อยเป็นเนาะอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็พอเข้าใจแล้วค่ะพอเข้าใจแล้วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณ YouTube ด้วยนะคะที่ว่าพลอยเข้าใจนะคะว่า YouTube ว่าเออพลอยนิสาก็ทำไม่เป็นนี่นาอะไรประมาณเนี้ย ค่ะแบบว่าแต่ตอนนี้พลอยก็พอเข้าใจแล้วก็ขอบคุณ YouTube ก็ด้วยนะขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พี่พลอยทุกคลิปทุกคลิปเนาะเดี๋ยวก็จะมาดื่มกาแฟด้วยกันนะอันนี้เหลือเหลือไข่รอไข่อยู่นะคะงั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยเดี๋ยวพี่พลอยอ่าไปเยี่ยมนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวดื่มกาแฟด้วยกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวดื่มด้วยกันนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาวด้วยนะคะเดี๋ยวดื่มด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ